การผจญภัยของนีโม ในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ที่ซึ่งแสงแดดส่องประกายระยิบระยับ มีปลาการ์ตูนตัวน้อยนามว่า นีโมอาศัยอยู่นีโม มีครีบข้างหนึ่งที่เล็กกว่าปกติ แต่หัวใจของเขานั้นเปี่ยมล้นไปด้วยความฝันอันยิ่งใหญ่ เขาใฝ่ฝันที่จะได้ออกไปสำรวจโลกกว้างที่อยู่นอกเหนือแนวปะการัง ซึ่งเป็นบ้านของเขา เช้าวันหนึ่ง ขณะที่นีโมกำลังเพลิดเพลินกับการไล่ตามฟองอากาศ เขาได้พบกับดอรี่ ปลาสีน้ำเงินสดใส ที่ดูเหมือนจะขี้ลืมอยู่ตลอดเวลา ดอรี่กำลังว่ายวนไปมาด้วยท่าทีสับสน เธอกำลังมองหาอะไรอยู่เหรอ นีโมเอ่ย ถามด้วยความอยากรู้อยากเห็น ฉัน ฉันจำไม่ได้ ดอรี่ตอบพลางทำหน้างวย แต่ฉันรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะ นีโมรู้สึกเห็นใจดอรี่ เขาจึงตัดสินใจที่จะช่วยเธอค้นหาสิ่งที่เธอทำหายไป ไม่ต้องกังวลนะ ฉันจะช่วยเธอเอง การเดินทางของทั้งสองได้เริ่มต้นขึ้น พวกเขาว่ายผ่านฝูงปลาหลากสีสัน แหวกว่ายผ่านทุ่งสาหร่ายที่พลิ้วไหวตามกระแสน้ำ และได้พบกับเต่าทะเลผู้ใจดีนามว่า ครัช ครัชแนะนำพวกเขาว่า ถ้าพวกเธออยากจะตามหาสิ่งของที่หายไปล่ะ ก็ต้องไปถามฉลามขาวผู้รอบรู้ดูสิ เขาชื่อบรูซ แล้วครัชก็ชี้ทางไปยังถ้ำลึกลับที่บรูซอาศัยอยู่ นีโมกับดอรี่ว่ายไปจนถึงหน้าถ้ำ พวกเขารู้สึกหวาดหวั่นเล็กน้อย เพราะข้างในนั้นดูมืดมิดและน่ากลัว แต่แล้วก็มีเสียงทุ้มๆดังออกมาจากข้างในว่า เข้ามาสิ ไม่ต้องกลัวหรอก เมื่อเข้าไปในถ้ำ พวกเขาได้พบกับบรูซ ฉลามขาวตัวใหญ่ แต่เขาไม่ได้น่ากลัวอย่างที่พวกเขาคิด บรูซกำลังนั่งสมาธิอย่างสงบ ข้าคือบรูซ พวกเจ้ามีอะไรให้ข้าช่วยหรือ ดอรี่เล่าเรื่องราวของเธอให้บรูซฟัง บรูซหลับตาลงครู่หนึ่ง แล้วพูดว่าสิ่งที่เจ้ากำลังตามหาไม่ใช่สิ่งของ แต่เป็นความทรงจำ ความทรงจำเกี่ยวกับครอบครัวของเจ้า ทันใดนั้น ความทรงจำของดอรี่ก็กลับคืนมา เธอจำได้ว่า เธอมีพ่อกับแม่ที่กำลังรอคอยการกลับไปของเธออยู่ เธอรู้สึกขอบคุณนีโมและบรูซเป็นอย่างมาก ขอบคุณนะ ฉันต้องรีบกลับไปหาพ่อกับแม่แล้ว นีโมและดอรี่กล่าวลาบรูซและครัช แล้วมุ่งหน้ากลับบ้านการผจญภัยในครั้งนี้ทำให้นีโมได้เรียนรู้ว่าโลกใต้ทะเลนั้นกว้างใหญ่และเต็มไปด้วยมิตรภาพ และการมีครีบเล็กๆ ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการเดินทางที่ยิ่งใหญ่ของเขาเลย